อันนี้ก็ถือว่าโชว์ชาวต่างชาตินะอย่าไปว่าแบบนักมวยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเออ คู่นี้แดงดาบดำนะครับน้ำเงินเมืองลาว ยังไม่มีอะไรมากมายครับ เมืองลาวนี่ก็มีความเก๋าเกมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ดาบดำเองก็มีความหนักครับหนักแรงเพราะว่าจริงเวทพิกัดเนี่ยน่าจะได้เปรียบเมืองลาวอยู่ แต่เมืองลาวนี่ดูก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับ แต่ความที่น่าจะเป็นรุ่นพี่นะเมืองลาว ก็ปล่อยกันไปก่อนครับให้ดูกันไปก่อนเป็นจังหวะต้องบอกว่า warm warm ครับหาชิงหาเหลี่ยมดูชั้นดูเชิงกันอยู่ ไปพูดถึงฝ่ายแดงก่อนนะครับดาบดำปตททองทวีครับดาบดำฟอร์มหลังมีชนะคะแนนซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับแล้วก็แพ้ซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนล่าสุดแพ้น็อกคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับ เมืองลาวครับฝ่ายน้ำเงินเมืองลาวเกียรติธงยศครับมีแพ้คะแนนเป็นเทพสิทธิ์หนุ่มน้อย แล้วก็ชนะคะแนนเสือพยัคฆ์บางกอกอะไหล่ยนต์ แล้วก็ชนะคะแนนมีชัยปอเอี่ยมเฮงครับสำหรับเมืองลาวเลทเปิดคู่นี้ดาบดำต่อ ห้าสอง เลยนะครับ ดาบดำต่อ ห้าสอง เลยนะแต่ว่าราคาปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ดาบดำ สองหนึ่ง ครับ ดาบดำดูเหมือนจะมีแผลบริเวณคิ้วขวาครับ ตามกันต่อยกต่อไปครับ ดาบดำเริ่มเบียดเข้าไปครับส่วนเมืองลาวก็ยังไม่เร่งนะครับรอจังหวะอยู่ครับ นี่ครับค่อยๆต่อยค่อยๆสับศอกค่อยๆเตะครับ สาดแข้งซ้ายครับเมืองลาว โอ้ยเกือบ เกือบโดนโผปากครับ วันนี้มาเก๋าเลยครับเมืองลาว ดาบดำเองก็ยังเดินเข้าหาอยู่ เบียดเข้าไป ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับสำหรับดาบดำเนี่ย เมืองลาวนี่ก็คือ โชว์เพลงฝีมืออยู่ครับ เอาละเริ่มแล้ว ถ้าพูดถึงราคาปัจจุบันก็น้ำเงินต่อเจ็ดสี่ครับเพื่อนๆดูมา ดาบดำก็อย่างที่บอกครับยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับต้องรอดูก่อนว่าจะมีลูกอะไรที่ทำแล้วรู้ว่าจะมาไม้นี้ไม้ไหนครับ เพราะตอนนี้ก็ดูยังไม่ดูไม่ออกครับว่าดาบดำจะยังไงครับ ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ส่วนน้ำเงินก็ชัดเจนครับเขาบอกไว้แล้วนะครับ ทำแบบนี้ก็ถอยซ้ายถอยตั้งรับครับ เอาแล้ว ควันยางหล่นหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับเป็นวัสลีนครับนี่ครับต่อยท้องแต่ดาบดำเล่นลูกหนักนะครับเข้าไปท้าสู้ตีแต่ว่าตีได้หนึ่งดอก กรรมการบอกถอยออกมา นี่ครับตามเข้าไปครับจะทนไหวไหมแล้วก็จะใช้ความเก๋าหนีออกมาได้อย่างไรครับ ดาบดำก็ไม่สนตนอย่างเดียวครับ ชนเข้าไปชนเข้าไป วัสลีนที่ทาไว้หายหมดแล้วเดินเข้าไป โอ้ยแข้งซ้ายกับหมัดซ้าย แลกกัน เนี่ยวงในก็ยังไม่ชัดเจนนะสำหรับดาบดำ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มมวยชอบผมนะครับผมให้ดาบดำไปนะคู่นี้นะครับผมให้ดาบดำไปครับแต่ว่าณปัจจุบันอย่างที่บอกครับดาบดำนี่ไม่น่าไม่ดีเท่าที่คิดไว้ครับ ต้องเริ่มเร่งต้องเริ่มเบียดขึ้นมาแล้วครับดาบดำ น้ำเงินต่อเจ็ดสี่ครับใครลองก็ลองราคานี้ก็ได้นะครับ โอ้ยโดนต่อยไปแล้วก็บิดมา ดูถ้ามีแรงอยู่นะครับแต่ว่าโดนเหลี่ยมของน้ำเงินเข้าไปนี่ลำบากครับ โอ้ยนี่ครับ หมุนออกซ้ายขวาถีบซ้ายดาบดำต่อยหมัดซ้าย มุดมัดฟัดเข้าไปทำอะไรไม่ได้น้ำเงินตีก่อนตีตี ดาบดำตีได้สองดอก เวลาก็อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ ดาบดำเดินเข้าหา เมืองลาวถอยตั้งรับดักออกอาวุธ มีเข่ามีแข้ง ดาบดำมีเข้าไปกอดแล้วก็ถูเข่าครับโอ้ดาบดำ เอาอีกน้อยน้อง มีลูกหลายๆก็นี่ถือว่า ไม่เป็นชิ้นไม่นานครับ ดาบดำ เดินเข้าหาโดนแข้งซ้าย น้ำเงินต่อแปดหนึ่งครับนี่โดนแข้งซ้ายเอา เซแทดไปครับ ครบยกไหมเนี่ยเหลืออีกสิบสองวิครับน่าจะครบครับ ดูเหมือนเจ็บแขนหรือเปล่าครับ นี่ครับไม่ไหวครับดาบดำครับ โอ้ยแขนหลดครับ เรียบร้อยครับก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้เพื่อนๆแล้วก็ยินดีกับคนชนะมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ ขอโทษขอโพยกันครับจบเกมแล้วดาบดำแพ้เมืองลาวนะจ๊ะนะจ๊ะทีเด็ดผมแตกไปหนึ่งตัวครับที่ใครที่ได้รับดูรับชมอยู่นะทีนี้ก็เป็นทีเด็ดของใครหลายคนด้วยครับ เมืองลาววันนี้ก็มาดีมาสวยครับชื่นชมครับชื่นชมครับ นี่ยังเหลือแรงอยู่ อันนี้ก็ถือว่าโชว์ชาวต่างชาตินะอย่าไปว่าแบบนักมวยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเออ เพราะว่าเขาก็มาดีครับวันนี้